สวัสดีครับ พบกับผม eFootball เพชร สองพัน เออไม่ใช่เพชรดิ eFootball สองพันยี่สิบสอง Mobile นะฮะ วันนี้ นี่ครับผม มาเปิดแพ็กกันดีกว่า ตอนเกมเปิดผมไม่ได้อัดคลิปเนาะ ผมลืม อ่า ตรงนี้เป็น manager ก็คือผู้จัดการทีมนะฮะ ใช้เงินซื้อเลย ผมซื้อคอป ซื้อมูรินโญ่ไปละ เอ้ยผมว่าจะซื้อตัวนี้ด้วย ไม่ได้ซื้อเลย ซื้อไปเลยแล้วกัน มีเงินนะฮะ แต่แผนของคอปเป็นแบบ เป็นแผน passing game แหละ ซื้อไหม เป็นแนวต่อบอลนะครับ แผนคอปนะ แต่เกมรับเขาไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะ คือเป็นเกมบุก บุกโหดครับ แผนนี้ ซื้อไปเลยแล้วกัน ห้าแสนเอง จิบจิบ ไป ไปเปิดแพ็คนักเตะกันดีกว่าครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นนักเตะ standard นะฮะ นี่ครับผม เดี๋ยววานล้านสองซาร่าล้านหนึ่งอะไรเงี้ย ใครเอาไปดูได้นะครับ มา เราจะมาเปิดตรงนี้กัน คือผมอยากได้กองกลางกับกองหลังเนาะ ตรงนี้เป็น Iconic Moment นะฮะ ก็คือเป็นไอ้นี่แหละครับ แต่ส่วนมากคือเขาจะใช้ชื่อ Legendary นะ แบบเป็น Iconic อันภาคเดิมแหละ นี่เป็นกองหน้าครับ <coughs> นี่ครับผม กองหน้า ส่วนตัวผมอยากได้เนี่ย วาลาโฮวิชเนี่ย น่าจะโหดครับ แต่วันนี้เราไม่เปิดเนาะ เราจะมาเปิดกองกลาง เออ มันจะได้เปิดฟรีครั้งหนึ่งนะครับ กองหน้า เพียงแค่เข้าไปดูอะไรสักอย่างนี่แหละ ในนอกหน้าจอครับ กองกลางแล้วก็มีนี่ครับ ปีก สายความเร็วเนาะ เอ็มบัปเป้ วินิซิอุส อะไรพวกเนี้ย แล้วก็กองหลังครับ เดี๋ยวเรามาเปิดกองกลางก่อนละกันเนาะ แล้วเขาเราค่อยมาเปิดกองหลัง จำกัดงบไว้ที่หกร้อยทอง เปิดได้แค่สามครั้งนะครับ มา เนี่ยครับ ขอเป็นแถวบนแล้วกันเนาะ เนี่ยมันเป็นแถวล่างนะ ไปเลยตัวแรกครับ ผมชอบแบบนี้นะ ผมว่าตอนเปิดแพ็คอะ เนี่ยครับ เอฟเฟกต์เปิดแพ็คอะครับ มันดูสวยดี มันดูยิ่งใหญ่ครับ เฮ้ย ห้าดาวครับผม โอเค บรูโน่ เฟอร์นันเดสครับ หน้าตาสวยอยู่นะครับ ได้บรูโน่มา มีใครอีก เฟรงกี้เดยองเนาะ ไป เปิดอีกตัวแล้วกันเนาะ ปึ๊บ มาแล้ว เป็นนักเตะ โอ้โห ซุปเปอร์ลีก สามดาวดีครับอย่างนี้ ใครละเนี่ย หมายเลขสิบแปด ทีมนี้ผมเคยเห็นนะ แต่ผมไม่รู้จัก เขาคือใครครับ อาร์ เอ็ม เอฟ ครับ ชื่ออ่านยากชิบหาย พอครับ พอพอพอ เปิดนี้สักตัวแล้วกันเนาะ ไปเลย เราไม่ต้องดู เผื่อเราได้ เอ็มบัปเป้ นั่นไง ความหวังลึกๆ ที่อยากได้ แต่คงไม่ได้หรอกมั้ง มาแล้วครับ ซีเรียเอ ห้าดาว ไอ้นี่เปล่า เปาโลดิบาร่าเปล่า ใช่ครับ เปาโลดิบาร่า มากองหลังกันดีกว่า ปุ๊บ ไปเลย มาแล้วครับผม กองหลังเรา ตัวแรกจะเป็นใครครับ ซีเรียเอ ห้าดาว คิเอลินี่ หรือโบนุชี หมายเลขสี่ครับ โบนุชี แต่ไม่ใช่ มาไทเดลิก บ้าเอ้ย โอเคครับ ได้มาไทมาไทเดลิกก็ดีอยู่นะ นึกว่าโบนุชี ไปเลยตัวที่สองเลยครับ ไปเลย อยากได้อูบาเมกาโน่ครับ ไม่เห็นมันไปลีกไอ้นั่นเลยบุนเดสลีกาเลยครับ มาแล้วครับตัวที่สอง โหใครครับเนี่ยสี่ดาวเอง อาแจ็ค รู้จักแต่ชื่อหลังครับมาร์ติเนส <laughs> อันนี้ เราลองเปิดศูนย์หน้าไหมกองหน้าไหม ลองไหม แต่เราเคยเปิดไปแล้วนะ สายความเร็วดีกว่าเนาะ เปิดได้เอ็มบัปเป้เนาะครับ ไปเลยตัวสุดท้ายของคลิปนี้ มาแล้วครับผม ห้าดาวสิ อังกฤษพรีเมียร์ลีกสี่ดาว หรือว่าจะเป็น อาดามาตาโอเล่ไม่ใช่ครับ อะไรแซงแม็กซิเมงครับ นึกว่าจะเป็นไอ้นั่นซะหน่อย โอเคครับผม เดี๋ยวคลิปนี้จบแค่นี้แล้วกันเนาะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ